สวัสดีจ้าแม่ๆ พอลล่ามาแล้วจ้า พอลล่าสิมาแจ้งแม่ๆว่ามื้อนี้พอลล่าบ่ได้ไปเด้อโตเกียวมิวสิค เผื่อแม่ๆคนใดรอคลิปจากพอลล่าเนาะ พอลล่าบ่ได้ไป พอลล่าก็คิดฮอดแม่ๆอยู่หน้าฮ้านอยู่เด้อจ้า ทีมงานพอลล่า ทีมงานหน้าฮ้าน ไป EP ใดก็ไปเจอกัน แต่ว่า EP นี้พอลล่าบ่ได้ไป อันนี้แต่งตัวหยังติ แต่งตัวเตรียมไปออกกำลังกายจ้า เตรียมออกกำลังกายเนาะ พอลล่าก็สิไป EP ที่แบบว่า เพิ่นไปเล่นอยู่นำงานนอก หรือเพิ่นจะเฮ็ดอยู่ในโรงละคร พอลล่าสิไป อันนี้พอลล่าเกรงใจจ้ะ เกรงใจเพิ่นเนาะว่า เจ้าของไปแล้วสิไปถ่ายคลิป มันสิจั่งใดล่ะ บ่อิหยังดอก เกรงใจ รู้สึกว่าเกรงใจเพิ่นน่ะแหมจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้แจ้งว่าเฮ็ดอยู่หม้องใดเนาะ พอลล่าก็รู้อยู่ว่าเฮ็ดอยู่ไส แต่ว่าพอลล่ารู้สึกว่าเพิ่นบ่ได้แจ้งอยู่หน้าเพจ อยู่หน้าเพจของผู้ใหญ่บ้าน ของค่ายโตเกียว เพิ่นก็คือสิบ่สะดวก อยากให้ FC หรือคนนอกเข้าไปปานใดน่ะแหมจ้ะ พอลล่า อันนี้ความรู้สึกพอลล่าเด้อจ้ะ บ่เกี่ยวกับคนอื่น พอลล่ารู้สึกว่าเพิ่นอาจจะบ่สะดวก พอลล่าก็เลยว่า เอ้า กะซั้นกะ EP นี้พอลล่าสิบ่ไป เดี๋ยวพอลล่าสิรอไป EP หน้า EP ที่เพิ่นให้เราซื้อบัตรเข้าไปเบิ่ง มันก็สิได้สบายใจพอลล่านะ มันสิได้สบายใจเนาะ ก็สิไป EP ที่เราซื้อบัตรเข้าไปเบิ่ง แล้วก็จะไป EP หรือว่าไปตามงานต่างๆ ที่เพิ่นไปรับงานข้างนอก หรือว่าเพิ่นไปเป็นงานที่แบบว่าเราซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งจั่งซี้นะจ๊ะ ฝากคิดถึงแม่ๆ แม่ๆ แม่ผึ้ง แม่ๆ บ้านฮักน้องยูริ คุณแม่ๆ บ้านน้องซีแกรม คุณย่า ทุกคนนะจ๊ะที่ไปเจอกันอยู่หน้าฮ้าน แล้วก็เด็กๆ โตเกียวมิวสิคทุกคน พอลล่าคิดฮอดทุกคนเด้อจ้า เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ โอกาสนี้มื้อนี้บ่ได้ไป เจอกันอยู่ในกลุ่มปิดเด้อจ้า ถึงพอลล่าไม่ได้ไปหน้าเวที แต่ว่าพอลล่าก็อุดหนุนซื้อบัตรกลุ่มปิดของโตเกียวมิวสิคเหมือนเดิมจ้า รอโอกาสดีๆ เจอกันงานที่เหมาะสม แต่ถ้า EP ไหนที่ทำอยู่โรงละคร มข. พอลล่าไปทุก EP จ้ะ แล้วก็เจอกันตามงานต่างๆ นะคะ พอลล่าบ๊ายบาย สวัสดีนะคะ